มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขนมอร่อย อันนี้สั่งมาทางออนไลน์นะคะ จะรีวิวให้ดู มาในกล่องแบบนี้เลย ห่อโฟมมาอย่างดี อันนี้เพิ่งรับใหม่ๆเลยนะคะ ขนมเปี๊ยะค่ะ เป็นเปี๊ยะยิ้ม ในกล่องหนึ่งกล่อง ในกล่องมี 12 ชิ้นน่ะ ใส่มาอย่างนี้เลย 12 ชิ้น ลองดู นี่ค่ะ นี่คือ 1 ชิ้น ขนาดกำลังดีเลย เราลองทานแล้วค่ะ ว่ามันอร่อยจริงๆ เป็นขนมปังไส้ไก่หยองนะคะ ไก่หยองจริงๆ นี่ค่ะ ไส้เต็มเลยค่ะ อร่อยมาก อยากให้ลองชิมดูค่ะ อันนี้เป็นสินค้าที่สั่งมาจากเว็บออนไลน์ ตรงปกของจริงอร่อยและราคาถูกด้วย ส่งฟรีอีกต่างหาก 1 กล่อง 12 ชิ้น 75 บาทเองค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ลิงก์นี้ตรงปกไม่จกตา ส่งไวค่ะ รอวันหนึ่ง 2 วันก็มาถึงแล้ว ขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยองค่ะ ทานกับกาแฟ ทานกับเครื่องดื่ม อาหารว่างเมนูต่างๆนะคะ